สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆสภาพงามทรงหรู วี ไอ พี คันนี้เรียกว่างามหนึ่งในพันคันแน่นอนครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครที่ชอบเซฟิโร่ห้ามพลาดคันนี้เลยครับ nissan cefiro a สามสาม ปี 2002 นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ auto คันนี้จัดทรงมางามๆครับ ชุดแต่ง วี ไอ พี มาเลยครับ รถสวยมากๆนะครับ มีซันลูปไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ทรงหรูกว้างขวางนั่งสบาย ในสไตล์ของ nissan cefiro ตัวนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ดูนะครับ มีซันลูปนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ครบทั้งระบบนะครับ รถสภาพงามๆนานๆจะมีมานะครับ ใครที่ชอบเซฟิโร่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน คัดและเช็คมาอย่างดีนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ กับ nissan cefiro a สามสาม สองจุดศูนย์ auto ตัว executive ปี 2002 นะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ เกียร์กับเครื่องยนต์เพิ่งวางใหม่นะครับ เป็นเครื่องกับเกียร์จาก Japan นะครับ ระบบของเหลวทำใหม่หมดครับ ช่วงล่างเก็บใหม่ทุกจุดนะครับ สีเงาฉ่ำเงางามดำดุทรงหรูแบบนี้นะครับ ล้อก็เพิ่งจัดมาใส่ให้ใหม่นะครับ เป็นชุดสตั๊ดปรับเกลียวนะครับ โช้คปรับระดับได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ มาชมเช็คดูรถนะครับ อยู่ที่ราชบุรีนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆ ในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาท บริการจัดส่งทั่วไทย ตกแต่งลายไม้ภายในระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag เอ บี เอส มีซันลูปนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบ และก็เบาะคู่หน้านี่ซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ คัดจากกระบี่มือหนึ่งเรื่องเซฟิโร่ของช่องผมเลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง สีเงางามดำดุแบบนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ชุดแต่งรอบคัน ล้อสวยๆ แม็กงามๆ ยางดอกเต็ม สีสวยๆ ใครที่กำลังหาเซฟิโร่นะครับ คัดไม่เป็นเช็คไม่ได้ คันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สวยจัดๆเลยครับ นานๆจะได้เจอนะครับกับเซฟิโร่ตรงรุ่นเลยนะครับ สรุปตรงรุ่นเลยนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ ดูสีนะครับ เงางามนะครับ เคลือบแก้วไว้ ดูเห็นคนเดินเลยนะครับ ใครที่ชอบถูกใจบริการจัดส่งทั่วไทย คันนี้บอกว่ามีเงินอย่างเดียวก็หายากครับ จะได้สภาพนี้ทรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจถูกใจรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ พี่คนนี้คัดและส่งต่อเซฟิโร่เน้นๆ เกียร์และเครื่องยนต์วางใหม่จาก Japan นะครับ รถสวยมากๆนะครับ โช้คสตาร์ทปรับเกลียวนะครับ ปรับระดับได้นะครับ แม็กสวยๆยางเต็มๆนะครับ ทรงนี้นะครับ จัดมาให้เรียบร้อยคุ้มมากๆนะครับ ใครที่ชอบทรงนี้แนวนี้ไม่ต้องทำเองเลยครับ ขับหล่อขับหรูดูดีแน่นอนในสไตล์ของ nissan cefiro นะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับ ที่ราชบุรีบ้านโป่งนะครับ คัดแล้วเช็คแล้วเก็บงานทุกระบบนะครับ ใช้งานได้อย่างสบายใจ ระบบความเย็น ระบบของเหลวเปลี่ยนถ่ายมาเรียบร้อย ความเย็นก็ทำหม้อน้ำมาใหม่นะครับ สวยมากๆนะครับ สไตล์นี้ สรุปตรงรุ่นนะครับ นี่เลยครับ ภายในสวยๆเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเบาะหนังสภาพเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ เจ้าของดูแลดีสุดๆนะครับ ใครที่ถูกใจสนใจเข้าใจคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด ท่านจะได้รถสวยๆสภาพงามๆนำไปใช้งานได้อย่างสบายใจแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ รถเช็ครถคัดมาเรียบร้อย สมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน รับประกันได้รถแน่นอน แจ้งจากช่องนะครับ ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ สวยมากครับ คันนี้พี่คนนี้คัดไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับผมถ้าจะซื้อเซฟิโร่ผมก็ไม่ซื้อเอง ผมก็จะให้พี่เขาหาให้ครับ ไว้ใจได้แน่นอนครับ ของจริงครับ ขายอยู่รุ่นเดียวครับเซฟิโร่เน้นๆนะครับเซฟิโร่เท่า